คนไข้เคยไปร้อยไหมมา สอง ปีที่แล้ว จัดเต็มเลยเป็นไหมพิเศษเลยค่าใช้จ่ายเป็นแสนก็เคยไปฉีดไขมันหน้า ปรากฏว่าไม่อยากไปทำต่อเนื่องเป็นเพราะอะไร หมอจะเล่าให้ฟังว่าฟื้นฟูหน้าคนไข้ยังไงโดยที่ไม่ต้องไปทำการรักษาที่เสี่ยงนะครับ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครที่กำลังจะไปดูเรื่องการร้อยไหมเรื่องของการฉีดไขมันหน้าช่วยคอมเมนต์มาบอกหมอกันหน่อยนะครับที่ไปร้อยไหมมาที่รู้สึกว่าไม่อยากไปทำต่อเนื่องนี่เพราะอะไรนะ
รู้สึกว่ามันอยู่ได้ไม่นาน
อืม
แก้มมันเป็นรอย ถ้าเรายิ้มหรือใบหน้ามันเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเจน แค่มือจับโดนใบหน้ามีความรู้สึกว่ามันเสียวๆแล้ว
อ่า อืม
มันตึงๆเสียวๆแล้ว
อืม
หลังๆเหมือนแก้มมันก็ห้อยมานิด
แล้วมีประสบการณ์เคยไปฉีดไขมันด้วย
ๆใช่หนึ่งมันก็เจ็บสองต่อด้วยเนาะ
ทำไมถึง
เพราะว่าดูดตรงสะโพกตรงขาเข้าใจว่าไขมันมันก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราไม่น่าจะมีพิษมีภัยเนาะ
โอเค อ่า อ่าหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่าการฉีดไขมันหน้าเนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในงานวิจัยพบว่าไขมันสามารถอุดตันเส้นเลือดได้ไม่ต่างจากการฉีด Filler นะครับแล้วเคสที่ฉีดไขมันแล้วอุดตันเส้นเลือดเนี่ย เยอะกว่าการฉีด Filler นะครับแล้วรู้จักหมอซีครั้งแรกนี่คือที่ไหนครับ
เจอหมอจากใน TikTok เนี่ยแหละค่ะ
โอ้
มันมีหลายๆอย่างที่เราไม่เคยรู้อะค่ะมันเหมือนหลายๆปัญหาที่เราอยากรู้แล้วเขาก็เออแล้วเขาก็ถามพอดี
อืม เออ เป็น ใช่ไหมอืม วันนี้ได้มาทำจริงๆแล้วแบบ happy ไหมเอ่ย
ค่ะ happy มาก
โอ้โหมากลากเสียงยาวเลย
happy มา
<laughs> นะวันนี้คนไข้ก็จองไอตัวโควต้าบูเต้นะครับยิงซ่อมผิวชั้นบนให้ผิวมันกลับมาแน่นให้ผิวมันกลับมาเด้งเทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดคือ
ก
Monopolar อาร์ เอฟ ค่ายอเมริกานะครับคือ Thermage ค่ายเกาหลีจะเป็นของ ArBeaute จะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งเป็น honeycomb ทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บมากแล้วเวลาเราอยากฉีด Filler หมอจะฉีด Filler เสริมกระดูกกระดูกกลางแก้มกระดูกร่องฟันเคี้ยวช่วยใต้ตาช่วยร่องแก้มนะแล้วจมูกจะยกขึ้นด้วยแล้วไม่เสี่ยงเป็นก้อนไม่เสี่ยงโดนเส้นเลือดอะไรดีขึ้นทันทีหลังจากที่หมอยิง ArBeaute แล้วหยอด Filler เสริมกระดูก
ร่องแก้มมันเห็นได้ชัดและตื้นขึ้นเทียบกับอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำก็เรียกอะไรกดแล้วมันกระเด้งกระเด้งกระเด้งอย่างนั้น <laughs>
เลยไหม หนอ มันเด้งดึงใช่ไหมเอ อผิวมันเด้งดึงมากขึ้นเออ happy เลยเนอะ
อ่าใช่ใช่อืมมันไม่รู้มันต้องมาลองเองอะเนาะ <laughs>
<laughs>
ใครอยากรู้ต้องมาลองเองอะค่ะ
นะครับโอเคแล้ว
ใช่ ใช่
กระดูกส่วนที่บุ๋มเป็นฐานจมูกจมูกมันดูเป็นยังไงครับ
ตื้น ดูคมชัดขึ้นนะคะค่ะ
นะมียกขึ้นมาด้วยเนอะนะครับใครอยากดูรูป
ใช่ค่ะ
before after แต่เป็นรูปคนไข้ที่อนุญาตนะกดไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอแล้ว add ไลน์หมอบอกแอดมินเลยบอกขอดูรูปคนไข้จริงช่วยกันแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยถ้าคิดว่าไลฟ์หมอมีประโยชน์